กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ เพลงข้าว
ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมี ข้าวมีหลายพันธุ์ ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียว ข้าวขาว ข้าวเปลือก ข้าวเจ้า ข้าวขาวชั้นดี ข้าวกล้องของไทย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวเอ๋ยข้าว ข้าวมีหลายสีประโยชน์มากมี ข้าวมีหลายพันธุ์ ข้าวหอมมะลิ ข้าวเหนียว ข้าวขาว ข้าวเปลือก ข้าวเจ้า ข้าวขาวชั้นดี ข้าวกล้องของไทย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เป็นข้าวพันธุ์ดีประโยชน์มากมาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับห้องเรียนครูผักกาดกับครูตั๊กนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหน่วยข้าวค่ะ เด็กๆรู้จักข้าวกันไหมคะ และเด็กๆรู้จักคำศัพท์ที่แปลว่าข้าวไหมคะคำศัพท์ก็คือ rice R I C E rice แปลว่าข้าวนะคะ วันนี้ครูผักกาดจะมาสอนในเรื่องประเภทของข้าวกันนะคะ เริ่มจาก ข้าวชนิดแรกค่ะ ข้าวเปลือก เด็กๆรู้จักข้าวเปลือกไหมคะ ก็จะมีลักษณะเป็นรีๆเม็ดเล็กๆนะคะ สีน้ำตาลผสมเหลืองๆแบบนี้นะคะ ข้าวเปลือก ต่อมา ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยก็จะมีสีเป็นสีแบบม่วงๆอมดำๆนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยเด็กๆเคยทานกันไหมคะ สามารถเอาไปทำอาหารได้หลายอย่างเลย ยกตัวอย่างคุณครูเคยทานขนมครกที่ทำมาจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ก็จะมีรสชาติแบบหวานๆอร่อยค่ะ ต่อมาค่ะคือข้าวสารเหนียว ก็คือพอหุงแล้วก็จะเป็นข้าวเหนียวนั่นเอง เด็กๆต้องเคยทานอยู่แล้ว เช่นข้าวเหนียวหมูปิ้งที่หน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ อร่อยไหมคะ นี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวจะมีลักษณะแบบนี้ก่อนที่หุงนะคะ ต่อมาค่ะ ข้าวสารเจ้าก็คือข้าวเจ้านั่นเองนะคะ ก็คือข้าวสวยที่เด็กๆรับประทานกันนะคะ เด็กๆเคยทานข้าวชนิดไหนบ้างคะ ก็ยังไงก็ส่งข้อความมาบอกคุณครูกันได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรามาทำใบงานกันนะคะ ใบงานของเราวันนี้คือ ใบงานวัฏจักรของข้าว หรือการเจริญเติบโตของต้นข้าวนั่นเองค่ะคำสั่งของเรานะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ ต้นข้าวด้านล่าง ให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆค่ะ จากนั้นให้เด็กตัดภาพต้นข้าวที่เด็กๆระบายสีทากาว ติดลง บนกรอบสี่เหลี่ยมให้สวยงาม ตามวัฏจักรของข้าวให้ถูกต้องนะคะ จากนั้น วัฏจักรของข้าวคือ เมล็ดจากเมล็ดข้าวปลูกลงดิน กลายเป็นต้นกล้าอ่อน พอเป็นต้นกล้าอ่อนเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นกล้า และโตขึ้นมาเป็นต้นกล้าดำดำลงบนดิน โตขึ้นมา กลายเป็นรวงข้าวและเป็นต้นข้าวนั่นเองค่ะ
ในส่วนของกิจกรรมพัฒนาด้านภาษานะคะ ในใบงานแรกนะคะ ก็จะให้เด็กๆเขียนคำว่าหุ่นไล่กา เด็กๆรู้จักหุ่นไล่กากันไหมคะ พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม ใบงานที่2นะคะ ให้เด็กๆเขียนคำศัพท์ไร RICE แปลว่าข้าว แล้วก็ระบายสีให้สวยงามค่ะ ในส่วนของใบงานที่ 3 นะคะ ให้เด็กวงกลมล้อมรอบคำที่สัมพันธ์กับภาพ และระบายสีให้สวยงามค่ะ ในส่วนกิจกรรมพัฒนาด้านคณิตศาสตร์ ให้เด็กโยงเส้นจับคู่ภาพกับจำนวนที่สัมพันธ์กัน และระบายสีให้สวยงาม จบกันไปแล้วกับหน่วยข้าวนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ